หลายคนที่ตัดวิดีโอนะครับในมือถือแล้วใช้แอป KineMaster เนี่ยจะมีปัญหาหนึ่งก็คือปัญหาที่โครงการเนี่ยหายไปนะครับ เดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะมาคุยกันว่าโครงการเนี่ยมันหายไปได้ยังไงนะครับ ตัวโปรเจกต์ของเราที่กำลังตัดวิดีโออยู่เนี่ยมันหายไปได้ยังไงบ้างนะครับ สวัสดีครับผมเด่นนะครับ จากเพจ DOODEE สอนทำวิดีโอให้ดูดีนะครับ ซึ่งเพจนี้เนี่ยเราก็จะมีการสอนการตัดต่อวิดีโอนะครับ โดยใช้มือถือนะฮะ แล้วก็แอปที่เราใช้เนี่ยก็คือแอป KineMaster นะครับ แล้ววันนี้เนี่ยผมก็จะมาคุยถึง KineMaster ในเวอร์ชัน 5.0 นะครับ ก็หลายๆคนเนี่ยก็ได้อัปเดตไปแล้วนะครับ ซึ่งมีอะไรที่ว้าวเนี่ยหลายหลายเรื่องเลยนะครับ โดยเฉพาะหน้าตานะครับที่เปลี่ยนไปนะ หน้าตาของเขาที่เปลี่ยนไปก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ เป็นหน้าตาที่แบบว่าไม่ค่อยคุ้นเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ใหม่มากๆเลยนะ เรียกว่าเปลี่ยนเลยนะครับ เปลี่ยนไปค่อนข้างเยอะเลยนะฮะ ก็ถือว่าดีนะ มีหลาย ๆ อย่างดีมากๆนะครับ แต่มีอย่างหนึ่งนะครับที่แอปเนี่ยเขาได้แจ้งเตือนหลาย ๆ คนเลยนะ แล้วก็เป็น pop-up นะครับ เด้งขึ้นมาเลยนะฮะ ข้อควรระวังในการใช้แอปนั่นก็คือ ผมดูตรงนี้นะ ผมดูตรงมีอะไรใหม่นะครับถ้าเราอยากจะรู้นะ เราเข้าไปที่อะไรใหม่นะครับ แล้วก็ดูประกาศสำคัญเห็นไหม อันที่เขาปักหมุดไว้เนี่ยเป็นประกาศที่เขาประกาศนะครับ หลังจากที่มีการปล่อยอัปเดตนะครับเวอร์ชัน5.0 นะครับผม ซึ่งถ้าใครหลาย ๆ คนเนี่ยเข้ามาติดตามข่าวนะ ก็จะได้อ่านตรงนี้เหมือนกันนะครับ เวอร์ชัน5.0 เนี่ยคำสำคัญก็คือเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเนี่ยมีการถอนการติดตั้งนะครับในแอป KineMaster นะฮะ ก็มันจะเป็นการล้างข้อมูลแอปนะครับ แล้วก็ลบโปรเจกต์หรือว่าโครงการในการตัดต่อวิดีโอของเราด้วยนะครับโครงการคืออะไรนะครับ โครงการก็คือเป็นนี่นะฮะ โครงการก็คือตัวเนี้ยตัววิดีโอที่เราได้สร้างไว้นะครับ ก็ของผมยกตัวอย่างตัวนี้แล้วกันนะครับเห็นไหมตัวโครงการที่เรากำลังตัดต่อเนี่ยมันจะหายไปด้วยนะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่า ใครหลายๆคนนะครับ ที่มีปัญหาที่แบบว่า อยากจะรีเซ็ตเครื่องใหม่หรือว่ารีเซ็ตแอปใหม่เนี่ย เราไม่แนะนำให้ลบแอปพลิเคชันนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยจริงๆมันมีวิธีแก้นะ เดี๋ยวผมก็จะบอกด้วยว่ามันแก้ยังไงนะครับ ประเด็นนี้นะครับ ประเด็นเกี่ยวกับโครงการมันหายเนี่ย มันก็มีได้อย่างแรกก็คือเมื่อกี้ใช่ไหม ก็คือถ้าเกิดว่าเราลบแอปพลิเคชันแล้วก็ลงใหม่เนี่ย อันนี้โครงการหายแบบที่ 1 แบบที่ 2 ก็คือถ้าเกิดว่าเพื่อนๆใช้มือถือแล้วก็ในมือถือของเราเนี่ย เวลาที่มันอืดเราก็มักจะลบ cache หรือว่าลบข้อมูลใช่ไหมในแอปพลิเคชันนั้นๆนะครับ อันนี้เนี่ยต้องดูดีๆนะครับ ถ้าลบ cache เนี่ยมันจะยังคงเก็บโปรเจกต์ไว้อยู่นะครับ มันยังไม่ลบนะ แต่ถ้าเกิดว่าล้างข้อมูลเนี่ยไปเผลอกดลบข้อมูลของแอปเนี่ย อันนี้ก็ลบแล้วก็โครงการก็จะหายเช่นเดียวกันนะครับ อันนี้คือต้องระวังด้วยนะถ้าเกิดว่าเพื่อนๆนะ อยากจะให้แอปของเราเนี่ยเร็วเหมือนเดิม ซึ่งผมเข้าใจนะ ผมก็เป็นนะครับ ใช้แอปพลิเคชันนะครับ แล้วก็ใช้มาเรื่อยๆ ใช้มาเรื่อยๆเนี่ย แล้วเราก็มีการดาวน์โหลดเพลงนะครับ ใน Asset หรือว่าคลังเพลงของเขาเนี่ย ของแอป KineMaster เนี่ย เราดาวน์โหลดมาไว้นะครับ แล้วก็พวกสติกเกอร์ พวกเอฟเฟกต์เนี่ย ดาวน์โหลดมาเยอะมาก จนทำให้เครื่องของเราเนี่ยช้าลงนะครับ วิธีแก้นะครับ ง่ายๆเลย เพื่อนๆเข้าไปตรงนี้นะครับ นะตรงนี้นะครับ ตรงที่การตั้งค่านะครับ พอเรากดเข้าไปปุ๊บเนี่ย มันจะมี ปุ่มหนึ่งนะครับ เป็นฟังก์ชันหนึ่งที่เพิ่มเข้ามา นั่นก็คือฟังก์ชัน reset นะครับ ตรงนี้เนี่ยเขาจะคืนค่า KineMaster นะครับ คืนค่าแอปเนี่ยให้เป็นค่าเริ่มต้น แต่ว่า จะไม่ลบโครงการของเรานะครับ อันนี้ก็คือเป็นวิธีการนะครับสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะทำให้เครื่องของเราเนี่ย เร็วขึ้นนะครับเนาะอันนี้ก็คือเป็นสำหรับเพื่อนๆที่ใช้แอป KineMaster ในการตัดต่อวิดีโอนะครับ แล้วก็โดยเฉพาะเวอร์ชัน 5.0 นะครับ ถ้าเกิดว่าสนใจเรื่องราวเกี่ยวกับการตัดต่อวิดีโอนะครับ ด้วยมือถือนะฮะฝากติดตามนะครับ กดไลค์ กดแชร์นะฮะวิดีโอนี้นะฮะ แล้วก็ถ้าใครสนใจอยากจะเรียนแบบ private class นะครับ หรือว่าเรียนกันตัวต่อตัวนะครับ เรียนออนไลน์ การตัดต่อหัวข้อไหนนะครับ สามารถ inbox มาถามได้นะครับ เดี๋ยวเราจะมีแอดมินนะครับคอยตอบคำถามนะครับ สามารถเรียนได้ไหมลงเรียนได้ไหมนะครับ ก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับผม วันนี้ลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ